จังหวัดเพชรบูรณ์ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ สองแสน ตัว เนื่องในวันประมงแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพุธที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที นายกฤษณ์ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้ นายวีระวัฒน์ วัฒนวงศ์พฤกษ์ นายอำเภอศรีเทพ เป็นประธานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันประมงแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ฝายท่าดาน ตำบลสระกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ จำนวน สองแสน ตัว ประกอบด้วยปลาตะเพียนทอง เจ็ดหมื่น ตัว ปลาตะเพียนขาว เจ็ดหมื่น ตัว และปลาพวง หกหมื่น ตัว โดยมีนายคมสันเจริญพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระกรวด กล่าวต้อนรับ และมีว่าที่ร้อยตรีชัยรัตน์พุ่มช่วย ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ นายกเทศมนตรีตำบลสว่างวัฒนา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระกรวดพร้อมเจ้าหน้าที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะครูนักเรียนโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ และประชาชนร่วมกิจกรรม โดยกิจกรรมภายในงานมีการจัดแสดงเครื่องมือทำการประมงที่ผิดกฎหมาย มอบพันธุ์สัตว์น้ำให้กับผู้นำชุมชน เพื่อนำไปปล่อยลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะของหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลสระกรวดจำนวน เก้า แห่ง มอบใบรับรองตราสัญลักษณ์ประมงธงเขียวให้กับเกษตรกรจำนวนหนึ่งราย และมอบใบรับรองมาตรฐานมกส เจ็ดสี่สามหก สองห้าหกสาม การปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดี สำหรับฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำให้แก่เกษตรกรจำนวน หก ราย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการพัฒนาการเลี้ยงสัตว์น้ำ ให้ผลิตสินค้าสัตว์น้ำปลอดภัยสู่ผู้บริโภคต่อไป ด้านว่าที่ร้อยตรีชัยรัตน์พุ่มช่วย ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่า สืบเนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เห็นชอบให้เปลี่ยนแปลงวันประมงแห่งชาติ จากเดิมวันที่ สิบสาม เมษายน เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพชรบูรณ์ อำเภอศรีเทพ องค์การบริหารส่วนตำบลสระกรวด จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำ โดยขอความร่วมมือจากชาวประมงและประชาชน ไม่ทำการประมงที่ผิดกฎหมาย และงดจับสัตว์น้ำทุกชนิดหนึ่งวัน คือในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี ตลอดจนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำ ให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนต่อไป